พี่ปาล์มเอาอย่างนี้ที่บอกว่ามี300,000กว่าคนในระบบ360,000กว่าคนนี่คือในความเป็นจริงมันคือ600,000อ่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้คุณเอกก็มีข้อมูลอยู่แล้วมีหลักฐานอยู่แล้วครับ
อุ้ย
มันหลักแสนล้านนะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าคุณต้องเอา distributor มาคูณด้วย คุณต้องเอา supervisor มาคูณด้วย
ใช่ อุ้ย แล้ว
ใช่ครับ
อ้าวนี่พี่
ต้องมีทั้งหมด10บอส จะมี3บอสที่ทำหน้าที่นี้ครับ
มีบอสปอปลาไหม
ถ้าเราตามไปดูเราจะเห็นเลยว่ามี2บอสที่ปิด Facebook หนีไปแล้ว เนื่องจากว่าน่าจะกลัวโดนเก็บ
ค่ายิง ad ที่เขาอ้างว่าต้องยิง ad นะต้องยิง ad นะส่งไปที่บอสอีกคนนะ
ใช่ครับ เพราะว่าบริษัทมีทีมงานสำหรับการยิง ad โดยเฉพาะครับพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จก็ต้องจ่ายสอทครับ ต้องจ่ายสคบต้องจ่ายบคบ
เป็นอะไรครับ
DSI ด้วยไหม
DSI ก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว เนื่องจากมูลค่าความเสียหายเกิน100 ล้านไงครับ ก็ต้องจ่ายอยู่แล้วถูกไหมครับ
ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงประชาชนเนี่ยระดับหมื่นล้าน
สื่อคือใครทราบไหมฮะ ชื่อย่อก็ได้เป็นคนการเมืองไหมเป็นคน
ชื่อตัวย่อพอทงครับมีเมียเป็น
อ๋อผมรู้แล้ว
ดาราท่านหนึ่งครับ
ที่เป็นหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งใช่ไหม
เคยลงสมัครผู้ว่าครับ
ชื่อมีรอเรือด้วยใช่ไหม
นอนหนูเรือ
มีครับ
อะไรเขาว่าอะไรนะ
มีไหมฮะ
มีครับ
โอเค
ใช่แหละคนเดียวกันคนนี้คือ
บริษัทเนี้ย
ฮะ
แล้วเขาจะมีความมั่นใจได้ไงว่าบริษัทนี้จะไม่เบี้ยวเขาแบบมึงเติบโตแล้วมึงจะต้องเครื่องเส้นเขาต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาอะไรมามั่นใจเขาทำยังไง
อ๋อเขาก็ส่งคนคนหนึ่งมาถือหุ้น 21% ไว้ครับ เขาเรียกว่าเครื่องเส้นที่ถูกกฎหมายแล้วกันครับ
เครื่องเส้นที่ถูกกฎหมายเหรอ
เป็น
เพราะถ้าเขาถือหุ้นเขาก็มีสิทธิ์ได้ปันผลโดยตรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปดิ้นทางอื่น
อ๋อก็ต้องกัดทนเดดล็อกไว้เลยว่ากูทำให้มึงโตกูคุ้มครองมึง
เขาถือหุ้นนะครับเขามีชื่อรายชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
ฮะ โอ้
น้องบอกสัดส่วนมาด้วย
เป็นนอมินีครับ
เป็นนอมินี
เป็นนอมินีเป็นนอมินีเข้ามา
ปาล์มแล้วก็เขาไปเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยแล้วคนที่ถือเงินสดไปเขาเอาไปไหนอะครับ เข้าแบงก์เหรอ
หมายถึงตอนที่แรกเขา
หมายถึงเวลาเขาไป
ไปเบิกเงินอยู่แล้วครับ
อุ้ยโอ้โหทำไมมีเยอะจัง
นึกอะ
ในศัพท์ในวงการเรียกว่าชนเงินกันนะครับ
เขาจะไม่โอนเงินธนาคารกัน
ไปเจอหน้าก็ชน
ไปเจอเอาเงินสดให้แล้วเขาก็โอน USDT ให้
เจอหน้าที่ธนาคารครับ แล้วพอเราได้เงินสดมาเขาก็จะโอน USDT มาให้
ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่มี USDT อยู่แล้วเอาแล้วกลุ่มคนที่มี
ใช่
USDT คือใครครับ
จีนเทาครับ
อืม นี่เท่ากับว่า
อันนี้ฟอกเงินไหมนี่ถือว่าฟอกเงินไหมนี่เรียก
ใช่สิ
ใช่ฟอกครับมันฟอกเป็นขบวนการเลย
ฟอกเงินไหม
นี่เท่ากับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลยคือ
คือตอนนี้ปัญหาพอมันเกิดขึ้นเทวดาพูดแค่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับ
อืม อืม
ถึงเวลาตอนนี้น่าจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
มี ยังมีอำนาจเทวดาคนนี้เป็น มีตำแหน่งใหญ่โตไหมฮะในอดีต
ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับ
เป็นอดีตรัฐมนตรีไหมฮะ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นั่นแหละครับ
เขาลำบากใจครับคุณทิน
อย่าไปถามเลย
เขาไม่รู้
ไม่รู้ก็คือไม่รู้
ก็ถ้าเป็นผมก็คือว่า เท่าที่ดูนะครับ ก็คือเหมือนกับบางรายการก็เกาไม่ถูกจุด อันนี้ก็หนึ่งข้อสองก็คือตำรวจมีความรู้ไม่ทันอาชญากรครับ ก็ถ้าจะฝากก็คือเหมือนกับว่าต้องให้ทันมากกว่านี้ อันนี้มันเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นกลโกงที่ไม่ต่างอะไรกับ Forex 3D เพียงแค่สินค้ามันเปลี่ยนเป็นสินค้าที่เป็นบริโภคได้แค่นั้นเองครับ
ครับ ได้ครับ